สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนมิถุนายน 2568 นี้เป็นในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวกรกฎความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับชาวกรกฎได้เป็นไพ่ Seven of Cups Knight ถือเหรียญ The Sun 8 เหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ Six of Swords นะครับ ทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวกรกฎนะครับ ว่าจะมีแนวโน้มเป็นทิศทางเช่นไร เท่าที่ดูคือก็โอเคนะครับคืออาจจะดูมีความคิดในเรื่องของการตัดสินใจหรือทำอะไรเนี่ยอาจจะดูมีความแบบฟุ้งซ่านเล็กน้อยกับในเรื่องของความรู้สึก Seven of Cups บางครั้งเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎอาจจะดูมีความรู้สึกที่อาจจะแบบจับต้นชนปลายไม่ถูกนิดนึงกับในเรื่องของความรู้สึกอาจจะทำให้ตัวคุณเองรู้สึกว่าแบบความสัมพันธ์มันดูเนกาทีฟนิดนึงแต่จริงๆอ่ะถ้าเรารู้จักที่จะเรียนรู้พัฒนาและก็ปล่อยวางนะไพ่ใบนี้คือ Six of Swords คือการละทิ้งการปล่อยวางหรือการที่จะแบบไม่ยึดติดในเรื่องของความรู้สึกจนเกินไปมันอาจจะทำให้ทุกอย่างดูโอเคขึ้นเพราะว่าการที่เรายึดติดเนี่ยถ้าเรายึดติดในทางที่เป็น positive อันเนี้ยโอเคเลยแต่ถ้าเราไปยึดติดในทาง negative คือด้านลบเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยดำดิ่งอยู่กับ ปัญหาดำดิ่งอยู่กับความรู้สึกที่ไม่สามารถ move on ได้แบบนี้เป็นต้นอิทธิพลของดาวความรักของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคือดาวเสาร์ได้เดินโคจรขึ้นไปอยู่ในภพเรือนสุภะแล้วนะครับก็เป็นตำแหน่งการเจริญเติบโตการพัฒนาเหมือนไพ่ The Sun นั่นเองนะครับแล้วก็เกิดความมั่นคงขึ้นจาก Knight ถือเหรียญนะ The Sun กับ Knight ถือเหรียญมาแปลว่าตัวคุณเองค่อนข้างที่จะดูมีพลังงานของการที่จะเดินหน้าต่อกับในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ค่อนข้างดูดีนะแล้วก็สามารถที่จะละทิ้งปัญหา อุปสรรคหรือว่าแก้ไข จุดบกพร่องต่างๆได้ดีขึ้นทำให้ความสัมพันธ์เริ่มมีการเปิดใจการยอมรับกันและกันได้ดีขึ้นโอกาสของความรักเนี่ยมันย่อมมี สิ่งดีๆเข้ามาและเจริญเติบโตพัฒนาได้อย่างเต็มที่มั่นคงขึ้นเรื่อยๆนะครับอัศวินถือเหรียญอาจจะดูช้าหน่อยนะแต่ก็ชัวร์กว่านะครับความรักความสัมพันธ์อาจจะดูมีโอกาสแนวโน้มของความรู้สึกที่ชาวราศีกรกฎนั้นก็อาจจะดูมีพลังงานของการเดินหน้าต่อก็มั่นคงขึ้นเรื่อยๆนะครับก็จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันดูเสถียรมากขึ้น Seven of Pentacles นะครับเราสามารถที่จะ เขาเรียกว่าเหมือนกับ ทำให้ทุกอย่างมันดูมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้แล้วก็มีสิ่งดีๆที่จะรอคุณอยู่ในอนาคตข้างหน้าทีนี้เรามาดู ไพ่เพิ่มเติมนะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเพิ่มเติมกันบ้าง ขอไพ่เพิ่มเติมให้กับชาวกรกฎลัคนากรกฎด้วยนะครับ ใบแรก8เหรียญมาพร้อมกันนะครับอันนี้ขอเรียงให้ตรงกัน Chariot Hierophant 10 ไม้ King ถือดาบอิทธิพลใต้สำรับ9เหรียญนะครับ <coughs> คืออยากจะบอกชาวราศีกรกฎนิดนึงว่าโอกาสของความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณเองอ่ะมีโอกาสที่จะมีความเป็น successful ได้เต็มที่เลยจากไพ่ The Sun แล้วก็มีโอกาสที่จะมีความมั่นคงขึ้นมาเรื่อยๆแต่คงต้องให้เวลากับความสัมพันธ์มากขึ้นกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่งหรือเติมเต็มความรู้สึกให้กับกันและกันเพื่อเกิดความมั่นคงความเชื่อมั่นนะครับในกันและกันนะมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์เริ่มดูมีอนาคตเริ่มดูมีวิสัยทัศน์ในเรื่องของการแบบมองการไกลสิ่งต่างๆได้โอเคขึ้นดูดีขึ้นแบบนี้เป็นต้นอิทธิพลของ ดวงดาวเนี่ยยังบอกว่าชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเนี่ยครับอาจจะดูมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีตรงที่ว่ามีดาวศุกร์เนี่ยโคจรออกจากดาวเสาร์แล้วนะครับแล้วไปอยู่ในภพเรือนกัมมะ ก็หมายถึงการกระทำในเรื่องของการคิดการตัดสินใจนะครับมันก็คือแคร์กันบ้างนะครับรักกันแคร์กันหรือว่าห่วงใยกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะทำให้เป็น เกราะป้องกันนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่จะทำให้ทั้งสองฝั่งรู้สึกดีทั้งคู่นะมันก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ไปต่อได้อย่างเต็มที่ดังนั้นเนี่ยโอกาสดีๆแบบนี้มันเกิดขึ้นแล้วให้ชาวราศีกรกฎไขว่คว้ามันเอาไว้เพื่อให้เกิดความรู้สึกในเรื่องของความสมดุลนะครับมากขึ้นและความรักมันก็จะดีงามในสิ่งที่คุณต้องการนะครับก็พยายามทำให้ทุกอย่างมันดูดีมีเหตุมีผลให้มากขึ้นคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยบ้างนะครับในบางครั้ง10ไม้เพราะเราต้องแบกภาระความรู้สึกภาระใจบางครั้งเขาก็ตอบรับในสิ่งที่เราต้องการบ้างบางครั้งเขาก็ไม่ตอบรับในสิ่งที่เราต้องการบ้างนะคุณก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยหน่อยต้อง control ความสัมพันธ์ให้มันอยู่ในทิศทางที่ เป็นไปได้บางครั้งเราก็อาจจะต้อง คุยหรือเจรจากันนะครับไพ่คิงถือดาบเนี่ยนะบางทีเราก็ต้องแบบมีเหตุมีผลในการตัดสินใจหรือบางครั้งเราก็ต้องแบบถอยห่างออกจากความสัมพันธ์ไปสักเล็กน้อยแล้วค่อยๆดูค่อยๆปรับกันไปเพราะถ้าเกิดคุณเดินหน้าตลอดโดยที่คุณไม่ถอยหลังไม่ดูจังหวะบ้างเลยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์น่ะไม่ได้แบบเดินหน้าต่อนะครับเพราะการเดินหน้าไปเรื่อยๆเนี่ยบางทีมันอาจจะเกิดภาวะของความรู้สึกอิ่มตัวหรือมีความรู้สึกอึดอัดได้นะครับยังไงมันก็มีโอกาสของการพัฒนาการต่อยอดแล้วคุณก็พยายามใช้สติกับการคิดการตัดสินใจให้มากหน่อยนะครับไพ่ใบนี้คือ Hierophant Hierophant เนี่ยหมายถึงการเรียนรู้หมายถึงการพัฒนาการต่อยอดก็ตรงกับที่ดาวเสาร์เนี่ยคือดาวคู่เนี่ยโคจรไปอยู่ในภพเรือนสุภะ สุภะแปลว่าความสำเร็จแปลว่าครรลองชีวิตครรลองครองธรรมนะก็คือตรงกับ Hierophant เป๊ะเลยก็หมายถึงว่าถ้าเราพยายามเข้าใจพัฒนาเรียนรู้ความรู้สึกแล้วก็นำไปปรับประยุกต์ ใช้แล้วก็เรียนรู้พัฒนามันจะทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ เติบโตและพัฒนาดีและเป็นเกราะป้องกันให้กับชาวกรกฎได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเราเนี่ยเริ่มดูมีอนาคตเริ่มดูมี แสงสว่างปลายอุโมงค์หรือมีความสำเร็จนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีแบบนี้นะทีนี้ไพ่บอกว่าคุณจะสามารถ เดินทางกับในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะมีความหวังดีๆสิ่งดีๆชาริออตอาจจะต้องพยายามควบคุมในเรื่องของสถานการณ์สิ่งต่างๆให้ดีก่อนนะครับแล้วเราจะได้เดินไปอย่าง สง่าผ่าเผยแล้วก็เต็มที่กับในเรื่องของความสัมพันธ์มันก็จะ พัฒนาได้อย่างเต็มที่ในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์คุณอยากได้ commitment เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างที่บอกไปเพราะมันมีไพ่ The Sun มาแล้วก็มีไพ่อัศวินถือเหรียญนะครับแต่คุณต้องเรียนรู้คุณต้องพัฒนาตัวเองก่อนจากไพ่9เหรียญคุณต้องอยู่กับตัวเองต้อง healing ตัวเองก่อนแล้วคุณจะสามารถไปต่อกับความรู้สึกและความสัมพันธ์ได้ดีเพราะว่าอะไรครับเพราะถ้าเกิดคุณไม่เรียนรู้คุณไม่พัฒนาคุณจะรู้สึกว่าเขาเอาเปรียบเราตลอดเวลานะครับซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นได้จริงๆแต่เราก็ต้องพยายามโปรเทคตัวเองโดยการที่เราต้องถอยห่างออกมาเพื่อให้เราไม่ต้องไปถูกแรงกดดันหรือ ปัญหาอะไรก็แล้วแต่คุณต้องการเคลียร์ความชัดเจนนะครับอัศวินถือดาบบางครั้งเราก็ต้องการเคลียร์ให้มันดูชัดเจนเพราะเราจะได้ไปต่อกับความสัมพันธ์นะเราจะได้รู้ว่าโอเคเราอยู่ในจุดไหนของความสัมพันธ์แล้วแบบเนี้ยมันก็อาจจะทำให้ทุกอย่างดูโอเคดูชัดเจนขึ้นแต่คงต้องให้เวลาแล้วก็ ค่อยเป็นค่อยไปนะไม่ใช่ว่าแบบเราก็ไปแบบพูดกับเขาตรงๆเลยว่าแบบเนี่ยตกลงคุณจะยังไปต่อไหมคุณจะเลือกฉันไหมคุณจะยังรักฉันอยู่หรือเปล่านะอะไรคืออะไรอย่างเงี้ยบางทีการใส่แบบเต็มๆแล้วก็ตรงๆอ่ะมันไม่ใช่คำตอบนะครับพอถึงบอกว่าคุณต้องไป เยียวยาความรู้สึกของตัวเองให้ได้ก่อนนะแล้วคุณก็ต้องปล่อยวาง ไพ่ใบนี้คือการปล่อยวางคุณต้องรู้จักปล่อยวางให้ได้ก่อนแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นแล้วคุณจะสามารถเคลียร์ปัญหาแล้วก็ประเด็นในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์ที่มันคาราคาซังอยู่มันก็จะมีโอกาสของการปรับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอะไรที่แบกภาระมันก็เริ่มดูมีอนาคตเริ่มดูมีความรู้สึกที่ดีได้อีกครั้งหนึ่ง ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะครับอาจจะไม่ได้ตรงทุกคนเนาะอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้รบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ Boopaya นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ